สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กันนะครับผมก็วันนี้นะครับมีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับในช่วงวันศุกร์แบบนี้นะครับผม ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับอันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผมก็มี ทางเลือกมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดสนใจนะครับ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ @line478PSGYW นะครับ อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่ลงแข่งขันกันจะลีกผมจะเจาะลึกที่ดิวิชั่นนำละกันนะครับวันนี้2คู่เลยนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับจะเป็นเกมระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าค่อนข้างใสนะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะเพราะว่าผลงาน ศักยภาพทีมส่งบอลแรงต่างคือมาส่วนทางมากๆนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจ้าถิ่นนะครับไม่ชนะมาแล้ว5เกมติดนะครับแล้วก็แพ้ไป4เสมอ1เกมรับโดนยิงเยอะมากตอนนี้คือแบบเป็นทีมที่แบบ กำลังเสียศูนย์เลยนะครับโดนยิงแบบ3ลูก4ลูกต่อเกมแล้วก็เกมรุกก็ยิงใครไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนทางกับบาเยิร์นที่แบบว่านะผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับยิงได้แบบ ถล่มทลายนะครับระเบิดระเบ้อเลยยิง3ลูก4ลูกคือทุกอย่างมันสวนทางกันมากๆวันนี้ผมคิดว่าบาเยิร์นก็น่าจะใสๆนะกับการเก็บ3แต้มได้แต่จะชนะขาดไหมกับกำแพงที่เปิดมา 1.75 ก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ผมยังมองที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่อิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างฟิออเรนติน่าเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ จริงๆ2ทีมนี้เป็น2ทีมดังนะของอิตาลีแต่ว่าพักหลังต้องบอกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฟิออไม่ใช่ทีมใหญ่ต่อไปแล้วนะครับผมผลงานแย่มาก นักเตะดังๆก็ย้ายออกไปเยอะเลยทำให้ตอนนี้คือเป็นทีมกลางๆไม่ได้แข็งแกร่งเลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องเจอกับอินเตอร์มิลานที่ต้องบอกว่าผลงานดีนักเตะดีศักยภาพเหนือกว่าทุกอย่างดีกว่าหมดเลยนะผมคิดว่าวันนี้ อินเตอร์น่าจะเก็บชัยได้นะหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยตกรอบบอลถ้วยมาก็น่าจะยังไม่ตกรอบสิแพ้มาก่อนในเกมแรกนะครับผม ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะระบายแค้นได้พอสมควรนะวันนี้เจอฟิออที่แบบงานไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าราคาเปิดมาอาจจะแพงแต่ผมคิดว่าอินเตอร์ชนะได้ส่วนจะชนะขาดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมให้เชียร์ที่ อินเตอร์มิลานละกันนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมก็ให้มองไปที่ในส่วนของ บาเยิร์นแล้วก็อินเตอร์นะ2ทีมใหญ่เลยละกันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางซาโบท็อปนะครับก็มีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับเรื่องของการเงินมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้นะครับที่ @line478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ